คือผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิดแค่คุณนะเป็นคนชอบเรียนเอางี้ดีกว่า ไม่ต้องรู้ภาษาอังกฤษก็ได้ เอาเอาไม่ต้องรู้ภาษาอังกฤษอ่ะยังไม่ต้องรู้ภาษาอังกฤษแบบงูงูปลาปลานะบางที แต่คุณเป็นคนชอบเรียน คุณก็สามารถรวบรวมข้อมูล แล้วขายได้ คำคำนี้คือคำว่า infopreneur หรือ knowledgepreneur ลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งจริงๆเป็นลูกศิษย์ของใหม่ชื่อเจนนี่ แค่ เอ่อ แค่ว่า เขาไปเรียนเขามาสอนคุณนะเขาทำเงินได้นะแต่ก่อนเขาอยู่ภูเก็ตนะอยู่เอ่อทำแอดมินได้ เก้าพัน บาทต่อเดือน แล้วเขาก็มาทำแบบที่ผมสอนนี่แหละ ก็คือทำ แล้วเขาทำอะไรรู้ป่ะ เขาก็ไปเอา YouTube ไปนั่งดู YouTube วิธีการ edit บนมือถือวิธีการตัดต่อ วิดีโอบนมือถือ ตอนนี้เขาทำได้ประมาณเกือบสิบล้านละ สอนแค่เรื่องแต่ไม่ได้สอนเรื่องนี้เรื่องนี้ก็สอนก็เริ่มที่เนี่ยเริ่มที่นี่แล้วเขาไปดู YouTube ฟรีๆดู YouTube ฟรีแล้วตัวเองอยากตัดต่อก็ตัดต่อแล้วเขาก็เปิดคอร์สสอนตัดต่อบนมือถือ นั่นเป็นหนึ่งในคอร์สของเขาเนี่ยแล้วเขาก็ทำได้เกือบสิบล้าน จากเด็กตอนนี้ก็อายุไม่เท่าไหร่ สบายมากรวยมากตอนนี้อายุไม่เท่าไหร่ก็ยังไม่กี่ปีอ่ะสองสามปีก็ทำได้แล้ว ผมกล้าพูดเลยว่ายุคนี้เป็นยุคของคนที่ ทำอะไรที่ไม่ต้น คำ key คืออะไร โอเค key คือนี้ กุญแจนะยุคนี้นะด็อกเตอร์ปีเตอร์ไดแมนดิส มันคือด็อกเตอร์ปีเตอร์ไดแมนดิสเขาเป็น futurist ครับคนนี้ผมชอบมากเป็น genius เป็นอัจฉริยะ เขาเป็นเป็นคนที่มองอนาคตไงแล้วผมแล้วผมก็อ่านหนังสือเขาประมาณห้าปีที่แล้วแล้วเขาก็บอกหกสิ่งนี้มันจะเกิดหกสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแล้วผมก็เอาสิ่งนั้นมาบอกลูกศิษย์ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วนะบอกมึงระวังนะอย่าทำอะไรที่มันจับต้องได้ โลกนี้มันจะเป็นโลกที่จับต้องไม่ได้นะขอเอ่ออะไรอะ อะไรอะมันจะเป็นอะไรที่ ของที่จับต้องไม่ได้ขายดีกว่าของจับต้องได้ ของอะไรที่จับต้องไม่ได้จะจะได้เงินมากกว่าจะไปเร็วกว่าผมบอกมาตั้งห้าปีที่แล้วแล้วผมบอกกระแสไม่ค่อยมีคนเชื่อ ขนาดคนที่จ่ายตังค์มาเรียนคอร์สบางคนยังไม่ค่อยเชื่อเลยยังไปเปิดร้านขายของชำต่อเลยคุณคิดดูไปเป็นยี่ปัวเขาต่อเลย ผมก็บอกอย่าทำแล้วไอ้พวกอาชีพที่มันเป็นคนกลางมันจะถูกตัดไป อาชีพที่มันคำของจับต้องได้มันถูกตัดไปเพราะฉะนั้นอย่าริอ่าน <laughs> พูดแรง อย่าริอ่านไปทำอะไรที่มันจะคือทำได้ก็โอเคนะมันก็มีผมก็มีทำโพลีนบ้างมีอะไรบ้างใช่ไหมแต่พระเอกของคุณในในคืออย่างอื่นถ้าขายถ้าขายไปตาม flow ขายแบบง่ายๆโอเคโอเคยกตัวอย่างของแทมโพลีนของผมเนี่ยใช่ไหม อ่ายกตัวอย่างแทมโพลีนที่ผมทำเนี่ยอ่าวันนี้ก็เอามาโชว์ด้วย มันขายแบบง่ายๆตาม flow ผมไม่ต้องอะไรมากมายกับมันอ่ะมันก็ขายดีมากนะขายกระหน่ำมากเลยแต่ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมันเยอะแยะผมใช้ power ที่มีอยู่แล้วที่มันมีสื่อผมมีสื่ออยู่แล้ว ขายขายคอร์สอยู่แล้วแต่ว่าพูดไปทีนึงคนก็วิ่งตามไปซื้ออันนั้นโอเคแล้วมันผมไม่ต้องไปนั่งลงทุนไม่ต้องมีโกดังไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้น partner กับคนอื่น ผมบอกโมเดลนี้ดีที่สุดแล้วโอเคป่ะเมื่อไหร่ที่คุณนะถ้าใครไม่เชื่อก็ไปทำก็ได้ไปสร้างโรงงานซะ ไปมีโกดังซะไปเก็บของสต็อกไว้ซะไปทำแบรนด์ซะไปผลิตเยอะๆซะถ้าใครอยากไม่อยากถ้าใครไม่เชื่อผมลองไปทำดูมันมันบางทีมันต้องใช้มันต้องเจอประเด็นคือ อย่าไปทำอะไรที่มันต้องการคนเยอะ คุณจะรวยช้ามากอะไรที่ค่าใช้จ่ายเยอะคุณจะรวยช้ามากคุณจะต้องมาเก็กซิมคุณจะต้องอะไรที่มีภาระเยอะมีลูกน้องเยอะที่จะผลิตของขายอะไรทีนี้แม่งวุ่นวายชิบหายจะต้องไปพึ่งคนโน้นพึ่งคนนี้จะต้องไปทำแบรนด์ทำ packaging คุณคิดดูอะ
ทำเรื่องที่ไม่ชอบ
ทำเรื่องที่ไม่ชอบเยอะๆไม่เอาทั้งสิ้นอะไรที่แม่งไม่ชอบคุณต้องเกลียดมัน
อืม
อะไรที่คุณต้องทำเรื่องไม่ชอบนะต้องต้องเกลียดมันทำไมถึงไม่อยากให้คุณไปทำเรื่องที่เกลียดไม่ชอบเรื่องที่ไม่เหนื่อยเหลือเกินเรื่องที่เบื่อแล้วคือทำมันบ่อยแล้วมันเบื่อแล้ว เพราะพอถึงเวลาทำเรื่องที่คุณมีไฟคุณจะไม่มีไฟแล้ว อย่างคนเนี้ย พอจะขายของขายไม่เหนื่อยละ
ไม่อยากขายละ
ไม่อยากขายแล้วมันเซ็งกับการที่ต้องมานั่งเถียงกับ partner เซ็งมันเซ็งกับการที่ต้องมานั่งวุ่นวาย
ของกับสต็อกกับอะไรวุ่นวาย
กับของสต็อกใช่คุณรู้ไหมเรื่องที่ผมเกลียดผมผลักให้คนอื่นทำหมดเลยผมผมรู้ว่ามันจะดูดพลังผมมากแล้วพอถึงพอถึงเวลาทำเรื่องสำคัญไม่มีพลังแล้ว ผมใช้คำนี้เลยคุณอย่าไปเชื่อคำสอนอะไรที่แม่งบอกว่ามึงต้องอดทนไปคนเขาจะชอบสอนแบบนี้ไงคนรุ่นเก่าๆเขาบอกว่าต้องอดทนไปนะชีวิตก็ต้องมีความยากลำบากนะลูกแล้วก็ต้องแบบว่าอะไรมันก็ต้องฝ่าฟันไปนะก็ต้องสู้นะคุณเลิกเชื่อเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันทำให้ศักยภาพคุณลดลงมันทำให้คุณเนี่ย
จริง
ไม่ได้เปล่งแล้วมันมันมันไม่ใช่เหตุผลของการทำงานเยอะด้วยนะ
อืม
ทำงานเยอะไม่พอด้วยนะจริงๆคุณควรจะทำงานน้อยแต่ทำเรื่องที่ตัวเองเก่งพอแล้ว
อืม
คุณรู้ไหมว่าวันๆผมแทบไม่ได้ทำอะไรผมก็อ่านหนังสือหลั่นล้าฟังเพลงตื่นก็สายอยากตื่นเมื่อไหร่ก็ตื่นตื่นเสร็จแล้วก็ออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จแล้วก็หมดวันละก็ก็ก็ไลฟ์ละ
เฮ้ยแต่แบบรู้สึกดีมากเลยนะที่เดินตามรอยอาจารย์ตอนนี้คือชีวิตเป็นยังไง
อะไรนะพูดอีกทีดิพูดอีกทีดิ
<laughs> รู้สึกดีที่เดินตามรอยอาจารย์แบบนี้นะคะเพราะว่าเหมือนไปวุ่นวายระยะหนึ่งในในสิ่งที่เราพยายามคิดมัน work ใช่ไหมสุดท้ายพอทำแบบอาจารย์ง่ายมากก็คือตื่นสายเหมือนอาจารย์เลย <laughs> ก็คือแบบว่าตื่นสายกลับมาทำคอนเทนต์สอนนักเรียนอะไรเงี้ยสนุกจะตายโอ้
ใช่
สนุกมากอะ
สนุกเขาสนุกทุกวันเลยเห็นเขามาหลั่นลาทุกวันเลยบอกว่าเรื่องนักเรียนพูดอย่างนี้นักเรียนพูดอย่างนั้น
สนุกมาก อะไรอย่างเงี้ย
กับกับการที่นี่คุณบอกผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะเรื่องเนี้ยเพราะว่าผมก็รู้ว่าขนาดลูกพวกคนที่ฟังอยู่ส่วนใหญ่บางคนก็จะไม่เชื่อ เพราะขนาดลูกศิษย์ใกล้ตัวจ่ายเงินมาแล้วล้านเก้า ยังไม่เชื่อเลยในตอนแรกผมบอกได้เลยเรื่องอะไรที่คนทำให้คนปวดหัวมากที่สุดว่าเรื่องคน
เออนั่นแหละ ใช่
เรื่องคน ผมแบบสัญชาตญาณบอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยว่าเขาผมเป็น conductor นี่ผมเดียวกับคนมาเยอะมากเลย ผมรู้ว่าเรื่องคนนี้แม่งไม่จบ
อืม อืม
มันไม่จบเรื่องพนักงานนี้แม่งไม่จบ เราดีกับเขาเท่าไหร่ก็ไม่จบเหมือนกัน
อืม
มันมีเรื่องมาตลอด เรื่องนี้นะจดไป จดไปนะ เพราะคุณถูกล้างสมองมาตั้งแต่เด็ก เวลาคุณคิดถึงนักธุรกิจใหญ่ๆโตๆคุณคิดถึงอะไร คนที่ประสบความสำเร็จคุณคิดถึงอะไร
ว้าลูกน้องเยอะ
โอ้โหสาขาเยอะ ตึกใหญ่ๆลูกน้องเยอะๆคุณรู้ไหมว่าพวกนั้นไม่ได้รวยจริง ไม่รวยจริง เพราะว่าเขาไม่มีอิสรภาพ จะเอาเงินออกมาใช้ที จริงๆเน็ตของเขาก็ไม่รู้ได้เท่าไหร่นะ อาจจะได้เป็นเงินเดือนด้วยซ้ำ
ๆอืม
เน็ตไม่มีทางเยอะเท่าผมอะพวกนั้น เพราะอะไร ค่าใช้จ่าย คุณไม่ต้องไปเอาไลฟ์สไตล์แบบนั้นไม่มีอิสระเลย วันๆไม่ไม่ไปทำงานก็ไม่ได้ เป็นทาสของงาน เรียกว่าเป็นทาสเลย รวยที่ไหนอะเวลาคุณไม่มีอิสระไม่เป็นทาสชัดๆอะ ผมบอกได้เลยเนี่ยคุณต้อง จดไป อันนี้มันคุณอย่าไปถูกล้างสมองโดยคำแบบนี้เพราะว่าคน แล้วคนเราถูกล้างสมองเยอะมากเลย เช่น ต้องต้องเรียนอาชีพนี้เท่านั้น
อืม
ต้องอาชีพนี้แบบถึงจะฉลาด ต้อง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 อะไรต้องจบสายวิทย์ ต้องไปจบเรียนหมอเรียนวิศวะอะไรเขาแม่งสะกดจิตคุณมาทั้งชีวิตอ่ะอย่าไปเชื่อเรื่องพวกนี้เพราะว่าคนไปเรียนก็ไม่ไม่ happy เต็มไปหมดเลย โอเค หรือว่าต้องไปไปทำอะไรไปทำ เอ่อหรือว่าต้องไปทำงานที่นี่เท่านั้นไปทำงานผมบอกได้เลยนะเอาเห็นแก่ตัวตั้งไว้ก่อน เห็นแก่ตัวคืออะไร เอาไลฟ์สไตล์ตัวที่คุณอยากได้มากที่สุด เอาตั้งเป็นตัวตั้ง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่อยออกแบบว่าตกลงกูเอาอะไรมาใส่จิ๊กซอว์นี้กูเลือกเอาที่กูทำผมบอกได้เลยนะคนที่รวยที่สุดคือคนที่มีอิสรภาพมากที่สุด จะทำอะไรก็ได้ทั้งวันจะทำอ่ะบอกได้เลยคนรวยที่สุดมันคืออะไร ฟังดีๆนะ นี่เป็นนิยามของโทนี่โรบินส์และผมเห็นด้วยเลย คนที่รวยที่สุดคือ จะใช้เวลาทำอะไรก็ได้ จะทำงานกับใครก็ได้ จะทำงานที่ไหนก็ได้ นั่นแหละสามอย่าง ข้อแรกคือหมายความว่ามีข้อแรกคือทำอะไรก็ได้หมายความว่ามีอิสรภาพด้านการเงินอยู่แล้วกูจะทำสิ่งที่รักกับกูไม่ทำสิ่งที่กูเกลียดคือทำอะไรก็ได้นั่นคุณทำอะไรคุณทำอะไรได้ก็ได้จริง ๆ หรือเปล่าตอบมาสิ แล้วผมคุณไอ้ที่มันคุณเราถูกล้างสมองคนส่วนใหญ่ถูกล้างสมองมาว่าโอ้คนนั้นนะดูแบบมีมีสูตรมีอะไรนะดูเป็น ซี อี โอ มีตำแหน่งมีคณบดีมี ซี อี โอ ของโน่นนี่ ซี อี โอ ซี เอ็ม โอ ซี เอฟ โอ C อะไรของเขาอ่ะเขาเรียก C Suite เอ่อ พวกนั้นมีอิสรภาพที่ไหนไม่ทำงานก็เจ้านายเจ้านายโทรตามแล้ว นะถึงแม้เป็น ซี เอ็ม โอ ไม่ทำงาน ซี เอฟ โอ ซี อี โอ ก็โทรตามแล้ว หรือว่า อะไรก็ตามถ้าเกิดคุณไม่ไปทำงานคุณยังมีตังค์เข้ามาหรือเปล่า นี่คือผมเป็นเนี่ยคุณต้องเป็นคนรวยแบบนั้น นี่คือผมบอกได้เลยสะกดจิตตัวเองใหม่ อย่าไปเชื่ออะไรคุณต้องทำงานพวกอย่างอย่างพวกศิลปินดังๆอ่ะคุณคุณลองคิดดู คุณลองคิดดูอ่าอีกอย่างหนึ่งศิลปินดังๆมีอิสระป่ะคุณจะไปมองภาพโอ้โหคนนั้นนะชื่อเสียงดังมากเลยถ้าเขาไม่ทำงาน ถ้าถ้าเขาไม่ทำงานสักสองสามปี ฐานแฟนของเขายังอยู่หรือเปล่า เขาสร้างอะไรที่เป็นอัตโนมัติไว้หรือเปล่า ที่มันเป็น passive income ไว้หรือเปล่าที่มันจะทำให้ชื่อเสียงเขาอยู่ได้เรื่อยๆหรือเปล่าเขาต้องมาทำงานตลอดหรือว่าเขาอาจจะเป็นทาสของเอ่อเป็นเป็นเป็นพนักงานของค่ายอะไรบางอย่างพวกนั้นก็ดังได้ไม่นานเนี่ยเดี๋ยวสักพักอ่ะอย่างพวกเอ่ออะไรอะเคป๊อปอะไรต่างๆคุณไปดูดิถ้าพวกเคป๊อปอะไรที่ดังตอนนี้สักพักเนี่ยจะดังได้หรือเปล่า เพราะเขาไม่ใช่เขาไม่เขาไม่ใช่เป็นคน มีความรับผิดชอบต่อความดังตัวเองเขาไม่ได้เป็นคนสร้างมันขึ้นมาคนอื่นสร้างคู่มือยอดมนุษย์ ราคาสี่แผ่นนะครับปกติ หกพันเก้าร้อย ปกติ หกพันเก้าร้อย วันนี้ให้นะครับให้ สี่พันเก้าร้อยราคาพิเศษ
อื ม
โอเค หกพันเก้าร้อย เหลือ สี่พันเก้าร้อย ราคาพิเศษสี่แผ่นโคตรดีอ่ะ Content Billionaire เอาใช่เป็นออนไลน์นะ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับสำหรับวันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย เออเอ้ยเดี๋ยวเออสองสี่เก้าโทษทีโอเค Content Billionaire สองสี่เก้า เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ